สวัสดีครับจากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้วันที่ 7 เดือน 12 นะครับ65 มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกกันเลยนะครับ Redmi K60 มาแปลกครับตอนนี้คือให้ชิปมาเป็น Snapdragon 8 Gen 2 เลย ส่วนรุ่นโปรเนี่ยได้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ คาดว่าเปิดตัวมกรานี้ด้วย ถือว่าจัดเต็มเลยไม่น้อยนะครับ คือหน้าจอเนี่ยเป็น QHD Plus ด้วย 2K อ่ะ อัตรา refresh rate 120 Hz ด้วย แล้วก็มีรองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์อีกต่างหาก ตัวนี้นะครับชาร์จไร้สายก็ 30 วัตต์ มีกล้อง 3 ตัว มี 64 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ที่2 Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ macro 2 ล้าน กล้องหน้าให้มา 16 ล้านเลย และแน่นอนนะครับว่าเห็นมีรุ่นน้องด้วยเป็นตัว Redmi K60e ซึ่งคาดว่าตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon 870 แล้วกล้องหลังเนี่ยให้มา 48 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่น เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับภายในเดือนมกราเนี่ยแหละ อาจจะเปิดก่อนตรุษจีนนะครับ ต่อไปข่าวที่ 2 นะครับ มาดูเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าบ้าง เป็นรถรุ่น Apple Car นะครับ ตอนแรกวางแผนเนี่ยจะเปิดตัว แต่ตอนนี้เปลี่ยนแผนเลื่อนเปิดตัวเป็นปี 2026 คาดว่าราคาเริ่มอยู่ไม่น่าจะถึง 3.5 ล้านบาทครับ เห็นว่าตัวรถเนี่ยจะมีเทคโนโลยีสุดล้ำเลย แล้วก็มีห้องผู้โดยสารเนี่ยที่แบบว่านั่งแบบเป็นตัว U ได้เลยนะครับ มีนั่งเฉียงๆอะไรเงี้ยด้วย และเห็นว่ามันไม่มีพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็คันเร่งก็ไม่มี คือเหมือนประมาณแบบใช้เทคโนโลยีมาช่วยอะแต่ภายหลังเนี่ยเหมือนจะได้รถดีไซน์กลายเป็นรถแบบธรรมดาไปแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการขับเครื่องอัตโนมัติเนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานเนี่ยแหละครับ และแน่นอนนะครับว่าทาง Apple เนี่ยเหมือนจะมีการวางแผนพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ ให้เสร็จภายในปี 2024 แล้วก็จะเริ่มทดสอบรถยนต์เนี่ยในปี 2025 จนถึงก่อนเปิดตัว 2026 หรืออาจจะเลื่อนไป 2028 ก็เป็นได้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนะครับ ถ้าคนไหนสนใจ ต่อไปข่าวที่ 3 นะ Foxconn เผยมกรานี้เดินหน้าผลิต iPhone 14 Pro Series เต็มกำลังไม่ขาดตลาดอีกต่อไปครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Foxconn เนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมีความสำคัญในการผลิต iPhone มาก เกือบครึ่งหนึ่งของทั่วโลกเลยในช่วงเดือนก่อน ก็ได้เจอมรสุมวุ่นวายเกี่ยวกับพวกโควิด -19 จากทางประเทศจีนนะครับ แล้วก็รวมถึงแรงงานประท้วงหยุดงาน จากสภาพการทำงานที่ไม่เป็นธรรม ตอนนี้นะครับ Apple ก็ได้มองหาลู่ทางแยกย้าย สายการผลิตไปที่ประเทศอินเดียและเวียดนามนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะได้เห็น iPhone 14 ไม่ขาดตลาดอีกต่อไปแล้วครับ และนี่ก็คือทั้ง 3 ข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนในวันนี้ ยังไงถ้าชอบข่าวสารแนวนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเลย ฝากรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับผม